สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผมกู้ซุปเปอร์นะครับ
ป้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับผมกู้ซุปเปอร์ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมาแบบนี้เลยนะในซองไม่มีอะไรเลยนะใส่ซองแล้วก็เป็นทรงมาเลยนะครับนะมันก็คือรองเท้ายางนะครับผมเชื่อว่ามันไม่พังแน่ไม่บุบสลายนะครับเพราะมันเป็นรองเท้ายางนั่นเองนะครับคล้ายๆยางแบบที่เราเป็นรองเท้าคอกรองเท้า ขึ้นรูปรองเท้าผ้าใบที่เป็นยางนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะผมสั่งมาสองคู่นะครับเดี๋ยวสั่งมาจากต่างประเทศนะอันนี้นะราคาค่อนข้างถูกนะครับคู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวโชว์ราคาขึ้นให้นะครับแล้วก็ทิ้งลิงก์ใต้คลิปวิดีโอไว้ทั้งสองรุ่นนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนดีกว่านะครับราคาไปบอกกลางคลิปดีกว่านะครับเพื่อนๆก็อดทนดูหน่อยนะก็แกะระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีกล่องนะครับก็ตัดไปก็ระวังโดนรองเท้านะครับเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันนะฮะ นี่ที่ผมสั่งมานะครับนี่เห็นแล้วนะครับ สวยนะครับสวยสีแบบจี๊ดจ๊าดนะผมสั่งสีเหลืองคู่หนึ่งนะครับสีเทาคู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับเปิดออกมาแล้วนะครับ โอ้โหสวยจริง อือหือ นี่ยะ สวยไหมสวยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าสวยนะครับ อือหือ สวยทั้งคู่อ่าสวยทั้งคู่นะครับที่ผมสั่งมาเป็นเบอร์สี่สิบสี่นะครับอยากอยากจะใส่ใหญ่ๆสบายๆปกติผมใส่อ่าประมาณสี่สิบสามนะครับเบอร์รองเท้าทั่วไปนะครับสี่สิบสามนะครับก็เลยวันนี้ใส่สั่งสี่สิบสี่เพราะว่าใส่เป็นยางผมก็อยากให้มันใหญ่ๆสบายๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่แล้วอธิบายตอนใส่ด้วยนะครับว่าใส่จริงแล้วนะครับมัน มันยังไงเนี่ยคือต้องสั่งเผื่อเบอร์ไหมหรือว่าต้องสั่งลดเบอร์สมมติว่าสี่สิบสี่มันใหญ่ไปเราปกติใส่สี่สิบสามสั่งสี่สิบสี่ใส่พอดีไหมหรือว่า เบอร์สี่สิบสามเคยใส่สี่สิบสามแล้วมาสั่งสี่สิบสี่ใส่ได้พอดีเลยแน่นด้วยอะไรเงี้ยหรือว่า ต้องลดเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับโอเคทั้งสองอันเนี้ยนะครับผมได้ราคามาคู่หนึ่งประมาณสักสามร้อยกว่าบาท โดยประมาณนะครับคู่หนึ่งไม่เกินห้าร้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ใต้คลิปวิดีโอไว้ให้นะครับหรือว่าใครสนใจสั่งซื้อช่วยอุดหนุนสินค้าก็สแกน คิว อาร์ Code บนคลิปวิดีโอนะครับผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยนะครับคู่หนึ่งหรือว่าชิ้นงานหนึ่งผมบวกกำไรอยู่ประมาณห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทผมบอกตรงๆเลยนะครับถ้าใครช่วยอุดหนุนสินค้าจากร้านผมก็สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะครับแล้วก็ทักไลน์มาเลยนะครับว่าสั่งซื้ออะไรก็อธิบายหรือแคปรูปมาก็ได้นะครับแต่ถ้าใครกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอก็ได้เหมือนกันนะครับจะช่วยอุดหนุนช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้องานกันดีกว่านะครับผมจะเริ่มด้วย ทั้งสองคู่เดี๋ยวผมถอดถุงก่อนนะครับถุงต่างกันนะครับถุงต่างกันอันนี้เป็นถุงใสตามยี่ห้อเขานะครับตัวนี้ตัวนี้ให้อารมณ์นึกถึง รองเท้าของ พี่ดีเจท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่เขาทำออกมาเป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีสีอื่นมันรูปทรงคล้ายๆกันนะครับ เป็นเป็น mass product ก็คือรูปทรงคล้ายๆ Converse All Star สมัยก่อนนะครับแต่เป็นรองเท้ายางมันรุ่นนี้มันมีทั้งสีขาวสีดำสีทั่วไป แล้วก็มีมีสีที่เป็นแบบเด่นๆก็มีสีเหลืองกับสีแดงนะครับ แล้วก็สีเหลืองมีสองรุ่นเหลืองขีบขาวนะครับ แล้วก็เหลืองล้วนผมเลือกสั่งเหลืองล้วนนะครับ ผมไม่อยากมีขีบขาวตัดแบบนี้นะครับ ถ้าขีบขาวมันจะตัดแบบนี้นะครับ แต่จะเป็นเหลืองตัดขาวนะครับ แต่อันนี้แล้วก็จะมีแดงตัดขาวนะครับ แล้วก็แดงล้วนนะครับ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแกะซองก่อนนะครับนะครับ ตัวนี้ผมว่าซองเขาดูดีนะ อันนี้ซองก็เป็นแบบข้างล่างเป็นผ้าๆนะครับ ซองคนละแบบกันนะครับ ร้านเดียวกันนะ แต่ใส่แพ็กเกจมาไม่เหมือนกันนะครับ เปิดก่อนนะครับ ว้าวอุ้ยนิ่ม ยะ นิ่มนิ่มนิ่มสวยด้วย นะครับเฮ้ยสวย งานดีนะครับ ถ้าผมพูดตรงๆรุ่นนี้นะครับ นี่นี่ สี่สิบสี่ Made in China นะครับ รุ่นนี้คล้ายๆ Adidas หรือ Adidas หัวก๊อปเรียกออกเสียงไงผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ ผมตอนนี้เด็กผมเรียกว่าแดดหัวก๊อปนะครับ หรือว่า Adidas หัวก๊อปก็แล้วแต่เพื่อนๆเรียกนะครับ มันคล้ายๆนะครับ แล้วก็คล้ายๆดีไซน์ของแดดในรูปปัจจุบันด้วยนะครับ มันมีทรงคล้ายๆแบบนี้อยู่นะครับของแดดนะ แต่อันนี้มันไม่ได้เขียนแดดนะครับ แต่เป็นงานแบบงานได้แรงบันดาลใจแล้วกัน อย่าอย่าไปเรียกว่างานก๊อปนะครับ ผมเรียกว่าได้แรงบันดาลใจนะครับ สไตล์พี่จีนเขาจะหาแบบแรงบันดาลใจแล้วทำคล้ายๆมานะครับ อาจจะเปลี่ยนนิดนึงไม่มีโลโก้ตรงนั้นไม่มีโลโก้ตรงนี้นะครับ โอเค นะให้ดูทั้งสองอย่างเลยนะครับ โอ้โห นี่นิ่มมากเลยนะครับ ความรู้สึกอันนี้ยางนี้จะทรงแบบแข็งกว่านะครับ เป็นทรงแบบเหมือนเหมือนรองเท้าหนังเลยอะไรตรงนี้มันขัดด้าน รู้สึกตรงนี้แข็งนะครับ แต่ตรงเนี้ยสีเหลืองเนี่ย รู้สึกถึงความนุ่มเลย นุ่มนุ่มจริงเลยนะครับ สีเหลืองนี่มันจะค่อนข้างนุ่มนะ คือสีเหลืองเนี่ยแบบ นิ่ม นุ่มนิ่มแล้วก็ทรงสวยนะครับ เป็นทรงสวยรูปร่างสวยนะครับ สีเด่นนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ผมบอกเลยเบา แน่นอน ประโยชน์ของรองเท้ายางก็คือเบานะครับ ทำความสะอาดง่าย ไม่กลัวเปียกใช่ไหมครับ คือมันโดนน้ำแป๊บเดียวก็แห้งถูกไหมครับ แล้วก็ลุยโคลนเช็ดล้างทำความสะอาดง่ายทำได้สารพัดประโยชน์นิ่มแน่นอนนิ่มนะครับ พื้นก็นุ่มหนานะครับ นิ่มนุ่มหนา สวยนะครับ แล้วก็ลุย ทนถูกไปได้ทุกสถานการณ์นะครับ เช่น ลุยน้ำเข้าป่าเดินห้าง เดินตลาดนัด ฝนตกแดดออกนะครับ หรือว่าใส่ทำงานเบาๆที่ไม่ได้แบบว่า เนียบมากนะครับไม่ต้องแบบมีเชือกรองเท้ามีเชือกรองเท้าหนังอย่างเงี้ยคือรองเท้าผ้าใบตามงานทั่วไปใช้ได้แต่อาจจะเลือกสีถ้างานไหนแบบสุภาพก็อย่าไปใส่สีฉูดฉาดเช่นเหลืองกับแดงก็อาจจะใส่โทนประมาณนี้ใส่ถุงเท้าเข้าไปหรือไม่ใส่ถุงเท้าก็ได้นะครับก็เป็นสไตล์แบบนี้นะครับทรงนี้จะดูแข็งกว่านะครับนี่อันนี้มันดูดูแข็งกว่านะครับทรง ดูแข็งดูทรงเป็นทรงนะครับรุ่นนี้จะดูนิ่มๆอ่อนๆใส่น่าจะสบายนะครับเพราะมันมันหุ้มสูงกว่าหรือเปล่านะครับดูนะครับเนี่ยหุ้มมาสูงกว่านะครับผมคิดว่านะก็ใส่สบายอ่อน มีความนุ่มมีความยืดหยุ่นใส่น่าจะสบายนิ่มแล้วก็สวยนะครับส่วนตัวนี้เขาต้องการดีไซน์ให้มันเป็นทรงแบบนี้ก็อาจจะมีความแข็งของ body แต่พื้นฐานของข้างในมันก็คือนุ่มเหมือนกันนะครับพื้นนุ่มหนานะครับแล้วก็เป็นทรงก็คือใส่แล้วได้ทรงตลอดนะครับแล้วก็ยังมีความนุ่มนะครับไม่กัดแน่นอนโอเคเดี๋ยวไงไปใส่ให้ดูนะครับแล้วก็ใส่ไปอธิบายไปตอนเดินแล้วกันนะครับไปดูกันไปนะครับแจ๋วทั้งคู่เลยนะสวยทั้งคู่นะครับชอบตัวไหนก็อุดหนุนกันได้เลยนะครับไป สวยจริงนะ โอเคครับผมจะให้ดูแต่ละมุมนะครับนี่นะครับ รอบรอบรอบด้านนะครับ หัวก๊อปนะ แล้วก็พื้นนะครับนี่ โอเคนี่คือพื้นของเขานะครับแล้วเดี๋ยวดูตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับ สวยอยู่นะสวยทั้งคู่เลยนะครับ สวยนะครับมีรูตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไปใส่ ซื้อใหญ่ๆมาร้อยอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะ นี่ก็จะเป็นลายที่พื้นนะครับ คนละแบบกันนะครับคนละยี่ห้อนะครับ นะ อันนี้จะดูทรงเรียวนะครับ สังเกตไหมพื้นเนี้ยทรงเนี้ย จะดูหนาใหญ่นะครับใส่หุ้มเท้าสบายใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบสลิมนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบทรงมันจะเป็นเท้าเรียวสลิมนะครับเมื่อกี้ผมลองสวมแวบๆนะครับก็ใส่สบายนะครับคู่เหลืองใส่สบายนะครับคู่นี้มันก็จะดูทรงใหญ่ดีนะครับป้องกัน แน่นหนานะครับก็ประมาณนั้นนะครับให้ดูพื้นนะครับเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะว่าพื้น ชอบพื้นแบบไหนนี่ก็จะเป็นยี่ห้อเขานะครับเป็นลายอันนี้ก็จะไม่มีนะครับมีเบอร์เบอร์ทั้งคู่นะครับมีเบอร์ทั้งคู่นะครับ นี่ไม่มียี่ห้อนะครับมีชื่อ Made in China นะครับส่วนนี้เป็นยี่ห้อนะครับก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ได้หมดนะครับโอเคนะครับ เพิ่มเติมให้ครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมรองเท้ายางนะครับ ที่เป็นทรงคล้ายๆ Converse All Star สีเหลืองนะครับนี่ สีเหลืองนะครับจึ้งจึ้งนะครับ ลองใส่เดินให้เพื่อนๆดูนะ พอดีมีเวลาว่างกลางคืนครับก็มาถ่ายระหว่างรอชาร์จไฟรถนะครับผมก็จะเดิน ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับดู ใส่แล้วลุกเป็นยังไงนะครับเดินเป็นยังไงนะครับ ก็ เดินสบายนะครับมันเป็นยางนิ่มนะ นะครับ มันก็โอเคโดดได้นะครับ อืม เดินไปพูดไปแล้วกันนะครับมันก็ ใส่สบายเบอร์สี่สิบสี่นะครับปกติผมซื้อรองเท้าจะอยู่ประมาณสี่สิบสาม สี่สิบสี่ผมก็สั่งสี่สิบสี่มาไม่รู้จะใหญ่เกินไปหรือเปล่าแต่พอใส่จริงๆนะครับก็ใส่ได้พอดีนะครับหัวรองเท้านะครับหัวรองเท้านี่ผมกดให้ดู นิ้วเหลือนะครับนี่นิ้วมันชนประมาณนี้ เหลือประมาณเนี้ยหนึ่งข้ออย่างเงี้ยครับ ก็คือเท้าผมจะไม่สุดตรงนู้นนะครับมันก็ใส่พอดีนะครับ ใส่สบายนะครับนิ่มนะครับสีสันแล้วแต่ชอบนะมีขาวดำนะครับแดงนะครับเหลืองเหลืองนี่มีทั้งแบบเหลือง ล้วนทั้งอันอย่างที่ผมใส่อยู่แล้วก็เหลือง ขีดขาวนะครับโอเคเดี๋ยวผม จะไปเปลี่ยนอีกคู่หนึ่งที่เป็นทรงแดดหัวก๊อฟมาลองเดินให้ดูนะแล้วจะอธิบายที่สรุปให้ฟังอันไหนใส่สบายกันนะครับโอเค นะครับ เปลี่ยนคู่แล้วนะ คู่นี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างแน่นนะครับแน่น แน่นกว่าคู่เมื่อสักครู่นะครับผม อ๋อเบอร์นี้รุ่นนี้นะครับผมก็สั่งสี่สิบสี่เหมือนกันนะครับ ส่วนหัวเหลือโหนี่เหลือเยอะเลย เหลือประมาณเกือบสองข้อนิ้วอย่างเงี้ยครับ นะครับ ส่วน ตรงนี้เหมือนแน่นๆต้องใส่ไปก่อนสักพักนึงให้มันยืดนะครับ ความยาวพอดีพื้นนิ่มเหมือนกันนะครับนิ่ม นิ่มเหมือนกัน นิ่มเดินสบายอยู่นะครับเดินเดินสบายอยู่นะครับ ปุ๊บ เดินสบายนะครับ เบาเบานะครับโดดมารับแรงนิ่ม แล้วแต่ชอบนะครับส่วนตัวถ้าให้เทียบกันระหว่างสองตัวนี้เบอร์สี่สีเท่ากันนะครับทรง Converse น่าจะ ใส่สบายกว่าครับ ตรงนี้มันไม่รัดตรงนี้ไม่รัดนะครับแต่อันนี้ใส่ไปนานๆพอเราเป็นยางถ้าเราใส่บ่อยๆนะครับมันจะยืดนะครับตอนเช้าตอนกลางวันอากาศร้อนๆก็จะคลายตัวยืนนี่ตอนดึกนะครับตอนนี้มันเวลาประมาณตีสองครึ่งนะครับ เท้าเราก็อาจจะขยายเต็มที่ด้วยนะครับ สวยทั้งคู่นะครับเอาจริงก็ใส่สบายทั้งคู่ถ้าไม่มีเทียบกันนะครับถ้าเทียบกันสองคู่ระหว่างสองคู่ผมก็จะว่าเหลืองใส่สบายกว่านะครับ สองคู่นี้เลยนะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ ก็อุดหนุนกันเข้ามาได้นะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code บนคลิปวิดีโอนะครับหรือ กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับการใส่ครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าอันไหนใส่แล้วสวยใส่แล้วเท่กว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่เลือกกันได้เลยครับอุดหนุนกันเข้ามาได้นะครับโอเค
ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ อ่า แล้วเช่นเดิมครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับ แล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์ หรือจะเป็นขายสินค้า หรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับ เช่นเดิมครับ หลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับ ผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย